ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจสำหรับคลิปวิดีโอปะทะเดือดของสองศิลปินตลกรุ่นใหญ่ นุ้ยเชิญยิ้มและจาตุรงค์โพธาราม ที่โชว์ทักษะแลกหมัดกลางกองถ่ายรายการ หาไม่จำกัดแท็กทีมก่อนจะเฉลยในตอนจบว่าเป็นเพียงแค่มุกตลกขำๆในกลุ่มเพื่อน โดยโมเมนต์ดังกล่าวถูกบันทึกและแชร์ผ่านอินสตาแกรมจาตุรงค์ underscore p พร้อมแคปชั่นมึงต่อยกูทำไมไอ้นุ้ย ซึ่งคลิปดังกล่าวเผยให้เห็นช็อตที่นุ้ยเชิญยิ้ม เดินจู่โจมเข้าไปซัดหน้าจตุรงค์แบบเน้นๆ จนเพื่อนศิลปินตลกในเหตุการณ์ต้องเข้ามาช่วยจับแยกกันอย่างชุลมุน ขณะเดียวกันในช่องคอมเมนต์ที่มีทั้งแฟนคลับชาวเน็ต รวมไปถึงคนดังในแวดวงบันเทิง เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคัก แถมยังบอกอีกว่าเหตุการณ์ในคลิปของทั้งคู่นั้นดูคุ้นๆ เหมือนกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆมานี้